ลุยไม่รู้โรย
ลุยเลยลุยไปตามใจเลย หากยังไม่หมดไฟ ใจเราพากายเดินทางไป บินไปให้มันสุดฟ้าประสบการณ์เป็นแรงมุ่งไป ผ่านเวลาไปสู่จุดนั้น Let's go, let's go, let's go. ลุยรู้โรย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ลุยไม่รู้โรย Super Active นะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นประจำนะครับที่เราจะมีพิธีกร ซึ่งเป็นคุณผู้ชมจากทางบ้านเนี่ยนะครับที่สมัครเข้ามาแล้วเราก็คัดเลือกเข้ามานะครับเข้ามาทำหน้าที่เป็นพิธีกรในรายการนะครับสำหรับวันนี้เป็นหน้าที่ของคุณอา ยุทธชัยบุญธรรมนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีพี่ประสานครับ
สวัสดีครับแหมยินดีครับที่ได้เป็นพี่นะครับ
ก็เคารพนับถือในฐานะพิธีกร
โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
ซึ่งมีอุดมการณ์แน่วแน่ครับ
ครับต้องขอบคุณนะครับที่มีโอกาสมาร่วมรายการกันนะครับ
ครับผม ครับ ครับ ครับ
และนี่เวลามาในรายการนี้ผมเห็นว่าแต่ละท่านนี่ก็จะต้องลงภาคสนามด้วย
ครับ
อ่าแล้วเป็นยังไงครับไปทำงานลงภาคสนามได้ไปเห็นเบื้องหลังการทำงานของทีมลุยไม่รู้โรยแบบนี้
ครับ หนึ่งสนุก
ฮะ
สองเหนื่อย แต่ก็ได้ความรู้ได้ประสบการณ์ได้อะไรต่างๆมากมายให้รู้ว่าคนสูงวัยเนี่ยยังมีดีครับยังมีดีครับ super active ครับ
<laughs> ครับอืม อืม ครับ อ่า ครับ เข้าสู่ช่วงสูงวัยไอดอลครับอายุผมว่าตอนนี้น่าจะเหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้สูงอายุที่กำลังอยู่ในวัยใกล้เกษียณหรือบางท่านอาจจะเกษียณไปแล้วเพราะว่าพอถึงช่วงเกษียณนี่หลายๆคนก็จะพูดถึงเรื่องว่าเมื่อเกษียณแล้วทำอะไรดีเออจริงๆแล้วอายุมีตอนนั้นก่อนจะเกษียณนี่มีแผนไหม
ครับ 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 มีครับมีเยอะเลยครับเพราะว่าคิดว่าเกษียณจะทำนู่นทำนี่เพราะตอนยังไม่เกษียณเนี่ยก็ทำแต่งาน
ครับ ครับ อืม
พี่ประสานเชื่อไหมว่าคนเราเนี่ย
ครับ
มันจะมีสามอย่าง สุขภาพเวลา
สุขภาพเวลา
เงินตรา
เงินตรา
มันจะไม่มาพร้อมกัน
เหรอฮะ
บางคนบอกต้องให้รอพร้อมกันถึงจะเที่ยวได้
อืม
พอสุขภาพดีเงินตราไม่มีเวลาไม่มา
ครับ อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
ก็เที่ยวไม่ได้
ไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะแนะนำว่ายังไม่ต้องเกษียณนะครับถ้าอยากเที่ยวเที่ยวไปก่อนเลย
ครับ ครับ อืมก็พยายามทำทุกอย่างสามอย่างนี้ให้เข้ากันผมว่าเรื่องสำคัญนะครับคุณผู้ชมสำหรับคนที่ใกล้เกษียณก็อาจจะต้องวางแผนไว้สักนิดหนึ่งว่าหลังเกษียณแล้วอยากจะมีอาชีพอะไร
ใช่ใช่ครับ ครับผม
อยากจะทำอะไร
ครับ
อย่างเช่นเคสของเราในวันนี้นะครับเป็นอดีตรองผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับปัจจุบันอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีแล้วนะครับเกษียณมาก็สักสิบเจ็ดปี
โอ้ครับ ครับ
วางแผนไว้ครับว่าหลังจากเกษียณนี่อยากจะทำสวนปลูกแคคตัสโอ้แล้วตอนตอนนี้กลายเป็นสวนที่แบบมีชื่อเสียงโด่งดังแล้วก็มีแคคตัสเป็นหมื่นๆต้นเลยนะครับอยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรี
อืม ครับโอ้น่า น่าติดตามดูครับครับผม
น่าติดตามนะครับเดี๋ยวลองไปดูวิธีคิดกันนะครับว่ารองผู้อำนวยการโรงเรียนท่านนี้คิดอย่างไรบ้างไปติดตามชมกันครับ
ครับผม ครับผม
ไอ้ต้นน้ำหนามวันนี้คงจะทำไม่ได้พอคงทำไม่ได้ ก็ปลูกพริกปลูกมะเขือกินข้างบ้านแล้วก็มีความสุขอยู่แล้วไอ้นี่หนามพ่อคงทำไม่ได้แต่มาลองทำเขาจริงๆมันเป็นไปได้ครับแล้วเราก็รักเขาแต่ เริ่มต้นตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าโดยที่ว่าจุดเริ่มต้นจริงๆแล้วมันอยู่ที่ลูกสาวเขาซื้อมามาเลี้ยงเล่นๆตั้งแต่เรียนอยู่มหาลัยแล้วเขาก็สะสมมาเรื่อยๆทีนี้พอสะสมไปมานี่เพื่อนมาเจอเข้าก็ว่า เอ๊ต้นนี้สวยดีนี่เนาะเราซื้อต่อเอาไปให้เขาก็หยิบไปเขาก็ให้ตังค์ซื้อมา เพื่อนก็เอาไปอีกอย่างเงี้ยเอ๊ะมันขายได้นี่นาเขาก็เลยเราเรามาลองทำแคคตัสดูไหม จริงๆใหญ่ๆก็คือมีสามสายพันธุ์คืออันหนึ่งก็ ยิมโนอันที่สองก็คือ แอตโต อันที่สามก็คือ แมมมิลาเลีย มีอยู่สามสายพันธุ์แต่แต่ละสายพันธุ์ก็จะแยกย่อยต่อไปอีกเยอะแยะเลยครับ อันนี้เป็นกระบองเพชร เรียกว่ายิมโน ยิมโนนี่ ต้นนี้เฉพาะต้นนี้เขาเรียกยิมโนหนามโหดฮาโมโตะ มันก็เป็นกระบองเพชร สายของยิมโนเนี่ยมันเป็นมีหนามนะครับ ฮาโมโตะนี่มันจะ มันจะมีดอกสีเหลืองนะครับ ต้นนี้อายุราวๆประมาณสี่ปีเศษ นะครับ เมโลหนามตะขอนะครับ มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งเนี่ยอย่างนี้ครับหนามตะขอนะครับ อ่าอีกแบบหนึ่งจะเป็นลักษณะอย่างนี้ อย่างนี้เขาเรียกว่าแอสโตรไฟตัม นะครับเป็นประเภทยิมโนที่เป็นประเภทกระบองเพชรที่ไม่มีหนามนะครับ ต้นนี้เพิ่งเปลี่ยนกระถางใหม่ครับกลัวต้นเขาจะเอ็นก็เลยปักไม้ไว้ค้ำเพื่อว่าให้เขาตั้งตรงนะครับ นี่เดี๋ยวก็จะเอาออกได้แล้วนะครับ อันนี้เรียกว่าขนนกญี่ปุ่น นะครับ เขาจะมีลักษณะเป็นขนสีขาวแต่ว่า แข็งนะครับไม่นิ่มอันนั้นก็แมม มิลาเลียอีกชนิดหนึ่งคือแมมขนนกเหลือง โอ้อันนี้ <laughs> จำไม่ได้ครับไม่เคยนับด้วยแหละแต่ว่าประมาณกันว่าที่ที่อยู่เนี่ย กับที่ขายไปตอนนี้ที่ขายไปมากกว่าที่นี่นะครับ ประมาณประมาณหมื่นแล้วครับเป็นเป็นเป็นหมื่นหมื่นแล้วครับแต่ไม่รู้ว่าทำเท่าไหร่ เรียนรู้โดยว่าไปดูสวนอื่นๆเข้ามาบ้าง ดูใน YouTube บ้าง เราก็มาประมวลความรู้ แล้วเราก็ลงมือทำ ผิดบ้างถูกบ้างอันไหนถูกเราก็จำไว้เอออย่างนี้ใช้ได้ก็มีความสนุกครับเพราะว่ามันมันมันท้าทายอ่ะ <laughs> เวลาให้น้ำก็คือรดน้ำนี่ประมาณสามวันต่อครั้ง และรดตอนเช้าเท่านั้นเหตุที่รดตอนเช้าเท่านั้นเพราะว่าถ้าเกิดรดตอนเย็น น้ำมันจะไปค้างอยู่ในหัวไม้นี่แหละนะครับ เรารดน้ำปุ๊บเนี่ยมันจะไปแฉะอยู่ข้างข้าง ข้างล่าง รากของเขาจะเน่า ปีแรกเราขายไม่ได้สักต้น เพราะมันยังต้นเล็กๆๆแล้วมีชาวบ้านเขาผ่านมาเห็นอาจารย์ถวิลแก นั่งปลูกทำอะไรเนี่ย เออแกก็ปลูกแคคตัส แล้วมันจะเป็นยังไงแคคตัสเนี่ยมันจะขายได้หรือ เราก็บอกก็ยังไม่รู้นะก็ทำเรื่อยไปในปีแรกผมขายไม่ได้สักต้น พอต่อมาปีที่สองมันก็เริ่มโตขึ้นมาหน่อยนึงเนาะเราก็คิดว่าเออมันน่าจะมันน่าจะ มีคนมาดูแลเรามาดูเราแล้วแหละเออเราก็พอขายได้แล้วครับ ปีที่สองนะปีที่สามเต็มเลยครับเต็มตัวเลยครับ ต้องอดทนครับ กว่าจะกว่าจะถึงจุดนี้ได้เนี่ยแต่ละต้นเนี่ยครับเราจะเปลี่ยนกระถางเนี่ย อันนี้ไซส์ประมาณสี่นิ้วกว่าเราจะขายได้เนี่ยเปลี่ยนมาแล้วสามครั้งนะครับ คนไม่รู้ก็บอกเฮ้ยปลูกแล้วปลูกเลย
โอ้เห็นสวนแคคตัสนี้น่าไปเที่ยวนะครับ
ครับผม
ผมว่าสำหรับคนที่เป็นแบบแฟนๆชอบปลูกพวกนี้น่าจะถูกใจมาก
น่าจะถูกใจครับ
แต่ว่าสิ่งที่น่าประทับใจมากๆก็คือว่าคุณลุงท่านนี้นะครับตอนนี้อายุเจ็ดสิบเจ็ดใช่ไหมครับแต่เขาบอกว่ามาเริ่มต้นทำสวนแคคตัสนี่ตอนที่อายุเจ็ดสิบสองนะครับอายุ
โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยครับ
ไม่น่าเชื่อเนาะ
เจ็ดสิบสองมันไม่น่าจะคิดอะไรออกแล้วตามหลักแล้ว
ใช่ครับปกติคนอายุเจ็ดสิบสองนี่ก็อาจจะรู้สึกว่าอยากจะพักผ่อนแล้วแต่นี่เจ็ดสิบสองมาเริ่มต้นอาชีพใหม่แล้วก็ใช้เวลาเพียงแค่ห้าปีเท่านั้นเองนรมิตจนกลายเป็นสวนขนาดใหญ่นี้
ความหมายพี่ประสานคือห้าปีนี่
ห้าปีนี้สร้างทุกอย่างขึ้นมานะครับ
โอ้โหอยากเห็นอยากชมจริงๆครับ
จากความรู้จากเป็นศูนย์เลยนะครับเขาบอกว่าวิธีการหาความรู้ก็เหมือนกับคนรุ่นใหม่ๆก็คือหาจาก
ครับ
YouTube หาจากอินเทอร์เน็ตนี่แหละครับจากสิ่งที่ไม่รู้นะครับค่อยๆพัฒนาตัวเองจนกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญได้
อืมสมัยนี้ ครับ ครับ
เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับว่า
ดีครับพี่ประสานครับ
สวนนี้หน้าตาเป็นยังไงนะครับเชิญชมครับ
ดีครับดีครับ
เนี่ยอย่างเนี้ยสวยงามมากเลยครับเป็นบั้งที่สวยบั้งสวยก็คือดูลายของเขา ลายเนี่ยครับ ลายเขาจะขึ้นนูนสวยมากเลยครับต้นนี้นะครับ ส่วนนี้ก็เป็นยิมโน ยิมโนด่างที่มี ด่างครบนะครับ มันจะมีแบบบ้างสวยด้วยแล้วก็ด่างด้วยครับราคาต้นนี้จะอัพขึ้นไปนะครับเพราะว่ามันเป็นด่างนะครับเหตุที่มัน มันมีราคามากเพราะว่าในร้อยต้นพันต้นเขาจะมีด่างแค่ต้นสองต้นเท่านั้น เช่นต้นนี้ นี่ครับแอตโตเวตัมมี V เขาเรียกว่าถ้า V ครบอย่างนี้เขาเรียกว่าซูเปอร์ V เป็นร้อยๆพันๆต้นจะมีสัก ต้นหนึ่งก็ยากนะครับแบบนี้ เนี่ยถังเงินเขาจะขนสีขาวนะแต่ถังทองขนเขาจะเป็นสีเหลือง นะครับ เขาเรียกว่ายิมโนหนามพิกุลมันมีมันมีหิมะขาวๆ ใช่ใช่ครับ ถ้าวันนี้ถ้าฝนไม่ตกป่านนี้มากันเยอะแล้วเสาร์อาทิตย์มาตรึมหน้าที่ของผมคือโอ้โห ปฏิคมอันดับแรกเลย ต้อนรับ ชวนเขา ว่าเรา จะไปดูตรงโดมโน้นก่อนไหมดูนี่ไหมแล้วแต่แล้วแต่เราจะบอกกับลูกค้าว่าควรจะดูตรงไหนอันไหนเราตอบได้เราก็ต้องตอบไปไป มีคนเขาถามตาว่า เนี่ยตาไปบอกเขาทุกอย่างอ่ะไม่กลัวเขาทำแข่งเหรอผมไม่เคยคิดอย่างนั้นถ้าถ้าสมมติว่าเขาเอาไปทำได้เนาะ เราก็ เราก็ดีใจที่ว่าเออสอนเขาแล้วเขาทำได้ดีด้วยเขาอาจจะทำได้ดีกว่า ผู้พูดก็ได้ สอนทุกคนทุกเรื่องที่เขาอยากรู้ เขาถามมาจะตอบทันที ว่าจุดเริ่มต้นมันเป็นยังไงมันเริ่มจาก แต่ การเริ่มต้นนี่หนูต้องอดทนนะ เหมือนกับตานี่แหละตาต้องอดทนมากว่าจะขายได้นี่เป็นสามปีเลยนะ <laughs> นะครับ อดทนไหวไหมล่ะ มันเป็นความสุขที่สุดเลยครับ เพราะว่าอยู่ตรงนี้ในสวนเนี่ย มืดไม่รู้ตัว มันเพลินมันดูอะไรเพลินไปเพลิดเพลินนะครับเวลา เรา ดูต้นนี้ต้นนั้นมีหญ้าไม่ถอนบ้างอะไรเงี้ยอืมก็ไปเรื่อยๆจนมืดเลยครับ
เอาละครับมาถึงช่วงสูงวัยไปให้สุดนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงพาเที่ยวพากินพาช็อปพาชิมนะครับว่าเป็นยังไงบ้างวันนี้ไปไหนครับ
ครับ ครับ ไปดูเห็ดครับ
ดูเห็ดนะครับ
กระท่อมเห็ดฟาร์มครับ
อ๋อเหรอฮะ
ไปดูวิธีการผลิต
ครับ
จนถึงทำมาเป็นอาหารให้เรากินเลยครับ
มันแปลกยังไงครับเห็ดนี่เราเห็นมาเยอะแล้วนะครับอายุ
โอ้โหมันแปลกครับ
ครับ
อยากให้ติดตามจริงๆครับพี่ประสานครับ
อ่างั้นเดี๋ยวเราไปลองติดตามกันดูนะครับ
ครับผม วันนี้เราจะไปที่ ไทรน้อยครับ
ครับ
กระท่อมเห็ดมีเห็ดหลายชนิดครับ
อืมครับครับ
เราพาไปดูวิธีการเก็บเห็ดวิธีการเลี้ยงเห็ดยังไงดีไหมครับ
อ๋อ ครับ คือปกติเราไป แหล่งเพาะเห็ดแบบนี้เราจะเห็นว่าเขาเพาะสำหรับการการขายเอามาทำอาหารอันนี้แต่ที่นี่เป็นคล้ายๆศูนย์เรียนรู้ใช่ไหมครับครับ
ครับ ครับ ใช่ครับลักษณะเขาร่มเย็นแล้วก็มีน้ำพุมีกระท่อมเป็นหลังๆครับน่าเดินมากเลยครับ
อืม ครับ คือจัดให้เป็นคล้ายๆสถานที่ท่องเที่ยวแบบนี้นะครับอ่า
ใช่ครับใช่ครับ แหล่งเรียนรู้ทางเกษตรกรรมครับ
บรรยากาศเป็นยังไงบ้างครับอายุ
โอ้โหเปิดไปนะครับก็ตกใจเหมือนกันทีแรกครับมันเป็นกระท่อมคล้ายๆกระท่อมปลายนาแต่หลังใหญ่หน่อย
นะฮะ อืม อ่าครับ
แล้วก็มีเป็นคล้ายๆเป็นขวด
ครับ
นะครับในขวดนั้นเขาก็ใส่พวกแกบ หนักประมาณสัก
อ๋อ
เก้าขีด
เป็นคล้ายๆหัวเชื้อ
หัวเชื้อหัวเชื้อนะครับแล้วก็จะมีเห็ดออกมา
อ่าไว้เพาะอย่างนั้นใช่ไหมฮะ อ่าครับ
งอกออกมางอกออกมาครับ
ครับแล้วที่เห็นเราเห็นอยู่นี่เห็ดอะไรครับอันนี้
มีหลายพันเลยครับสี่ห้าพันเลยครับแล้ว
ครับ อ๋ออยู่ในอยู่ในกระท่อมเดียวกันนี่แหละครับอืมอืม
อยู่ในกระท่อมเดียวกันนะครับเขาก็จะมีให้เราดู
ใช่เพราะเราจะเห็นว่ามีเห็ดหน้าตาแปลกๆบางทีเราจะไม่ค่อยได้เห็นนะครับ
ครับเขาก็จะมีความชุ่มชื้นอะไรต่างๆนี่ครับ
อ่าครับ
ก็ก็ดีมากเลยครับได้มีโอกาสไปเยี่ยมชม
ครับ แสดงว่าคนเข้าไปในกระท่อมนี้ก็จะได้เห็นเห็ดบางสายพันธุ์ที่เราไม่ค่อยได้เห็นนะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ครับวันนั้นไปเจอเห็ดชื่ออะไรบ้างครับจำได้ไหมฮะ
โอ้โหหลายพันเลยครับแต่ที่อยากจะให้ชมก็คือเห็ดสีเหลือง
ครับ อืมอืม
สีเหลืองเหมือนดอกกุหลาบเลยครับ เห็ดเห็ดมีกี่ชนิดครับน้อง
ที่กระท่อมเห็ดฟาร์มไทรน้อยนะคะ จะมีอยู่
ครับ
สี่ ชนิดค่ะ ตอนนี้นะคะจะเป็นนางฟ้าภูฐานค่ะ นางฟ้าภูฐานจะมีลักษณะพิเศษเป็นสีน้ำตาลเข้มค่ะ
ครับ
อันนี้จะโครงสร้างคล้ายๆไก่ค่ะ
อืม ใช้เวลาเท่าไหร่ครับเนี่ยกว่าจะออกมาเป็นอย่างนี้
เราหยอดเชื้อประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า วันค่ะ
ครับ
ถึงเชื้อแต่สีขาวนะคะ เส้นใยสีขาวจะเต็มก้อน
ครับ
เราสามารถมาเปิดดอกได้ค่ะ
อืม
พอเปิดดอกมันดอกจะแทงช่อประมาณ
อืม
เจ็ดถึงสิบ วันค่ะ
ครับแล้วแบบที่สองอะครับ
แบบที่สองนะคะ จะเป็นนางรมฮังการีสีขาวค่ะ
ครับ
จะเป็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้ใช่อย่างที่สามจะเป็นใช่นางนวลสีชมพูอ่ะ
อ๋อตัวนี้นะครับ สีชมพู
ตัวนี้จะเป็นรูปลักษณะพิเศษจะสวย ใช่ และโครงสร้างในการกินก็จะเป็นแบบปลาหมึก
อ๋อรสชาติในการปลาหมึกอ๋อ
ใช่ ค่ะอันนี้จะไปแบบชุบแป้งทอด
อ๋ออ๋อ
ตัวสุดท้ายจะเป็นเป๋าฮื้อค่ะเป๋าฮื้ออยู่ข้างหลังคุณพี่เลยนะคะ
เป๋าฮื้อเป๋าฮื้อ เป๋าฮื้อก็ตัวนี้อ๋อลักษณะเป็นเป๋าฮื้อ
ใช่ ใช่ค่ะ ก้านมันก็จะหนาๆ
อ่าฮะอ่าฮะ
ดอกมันก็จะบาน นี่สามารถเก็บได้
อืม
เก้าถึงสิบ เซนติเมตร
รสชาติจะเป็นไงครับเนี่ย
มันหอยเป๋าฮื้อค่ะ
หอยเป๋าฮื้อเลยใช่ไหมครับอืมหนึบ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 อื่
ใช่มันจะหนึบๆอะไรเงี้ยใช
ม เออคือเข้าไปเนี่ยเขาจะสอนวิธีการเก็บเห็ดด้วยพี่ประสาน
ครับ อ๋อเราสามารถไปเก็บได้เลย
เก็บได้เลย
อืม
ขนาดเก็บก็คือขนาดเท่าเหรียญสิบบาท
อ๋อครับครับ
ตัวเห็ดเนี่ยครับวิธีการเก็บนะครับ เอามือซ้าย
อืม
จับขวด
อา
มือขวา โยกซ้ายตรงตรงปลายนะครับตรงปลายขวดมันจะมีแหลมๆออกมา
ครับ อืมๆ
โยกซ้ายหนึ่งที
ครับ
ขวาหนึ่งทีบนหนึ่งที
ครับ
ล่างหนึ่งที
อ้อแล้วค่อยดึงออกมาอ๋อเขาจะแนะนำวิธีการ
แล้วก็ดึงออกมาออกมาเลยครับ ทุกอย่างสมบูรณ์แบบออกมานะครับ
อ๋อครับแสดงว่าที่นี่น่าสนใจนะครับเพราะว่าเหมือนเราไปเที่ยวตามสวนต่างๆเขาให้เราไปเก็บผลไม้กินได้อันนี้แต่ว่าเพียงแต่อันนี้ทำเป็นฟาร์มเห็ด
ครับ ใช่ครับ ครับ
อ่าเราสามารถเข้าไปดูหาความรู้แล้วแล้วก็เก็บเองได้ได้ด้วย
ใหญ่มากเลยครับช่อหนึ่งประมาณสามขีด
อืม ครับ
ถ้าสามช่อก็ประมาณโลหนึ่งเลย
โอ้โฮขนาดใหญ่ขนาดนั้นนะครับครับ
<laughs> ใหญ่ครับเอามาทำกับข้าวกับข้าวได้หลายชนิดเลยครับ
อาครับ
น่าสนใจมากเลยครับ
อืม นี่ดูแล้วถ้าสนใจอยากจะเอาเห็ดกลับไปเพาะที่บ้านแหมจะได้มีภูมิใจนะเพาะเห็ดกินเองได้ได้ไหมครับอายุธนี่
ความรู้สึกแรกของผมนะ
ครับ
ว่าต้องมีกระท่อมต้องมีอะไรถึงจะทำไม่ใช่แล้วครับพี่ประสาน
อ๋อ ครับ
โลกมันเปลี่ยนไปครับ
เออ
เราซื้อ อุปกรณ์ของเขา
ครับอ๋อ
ราคาไม่แพงนะครับสิบบาทเอง
อ๋อเหรอครับครับ
ซื้อไปแล้วอยู่คอนโดสามารถเพาะเห็ดเองได้อยู่บ้านเพาะเห็ดเองได้
ครับ อ๋อครับเราก็หาที่แบบเป็นมุมชื้นๆนิดหน่อยใช่ไหมครับ
ไม่ต้องชื้นนะครับมุมธรรมดาเนี่ย
เหรอครับ เออ
ของตามร้านยี่สิบบาทพลาสติกสองอันเป็นกระมัง
ครับอืม
มีหินวางนิดหน่อยตั้งเฉียงเฉียงหน่อย
ครับ อ๋อ
ตั้งไว้พรมน้ำวันละครั้งหรือสองครั้งสามครั้งแล้วแต่อากาศอุณหภูมิตั้งไว้
ครับ ครับ
ห้าถึงเจ็ดวันครับ
ครับได้กินเห็ด
อยู่คอนโดมีเห็ดจากฝีมือเรามาผัดน้ำมันหอย
อ๋อครับ
ทำกับข้าวอะไรได้มันเป็นเรื่องไม่น่าเชื่อแล้วครับเดี๋ยวนี้ครับ
ครับ อ๋อเพราะฉะนั้นถ้าสนใจเราไปซื้ออุปกรณ์
ได้ครับอุปกรณ์ถูกมากเลยครับถูกมาก
อาสำหรับการปลูกได้สำหรับสำหรับการเพาะเห็ดได้
แล้วเขาจะสอนครับเขาจะสอนวิธีการสอนวิธีรดน้ำสอนวิธีดูแลรักษาแล้วก็สอนวิธีไม่ให้เชื้อราขึ้น
ครับ อ๋อครับ อืม
ง่ายครับผมไปเรียนรู้แป๊บเดียว
นะฮะ
น่าสนใจมากครับ
น่าสนใจครับน่าสนใจครับ
ก็พอเรียนรู้เสร็จหิว
ครับ
ผมก็เอ๊ะเดี๋ยวสั่งกะเพราเนื้อกะเพราหมูกินดีกว่า
<chuckles> ครับครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีใช่ไหมครับ
เมนูมาทีแรกตกใจเลยครับ
เป็นอะไรบ้างครับ
แกงเขียวหวาน
อืม
เห็ดโรตีพี่ประสาน
อ๋อไม่ใช่แกงเขียวหวานไก่โรตีแต่นี่เป็นแกงเขียวหวานเห็ด
ไม่มีไม่ เห็ดครับรสชาติดีอร่อย
อา ครับ อืม
เห็ดชุบแป้งทอด
อ๋อครับครับ
ยำวุ้นเส้นเห็ด
อืม
พิซซ่าเห็ด
ครับ
โอ้โหอาหาร
นี่สารพัดเห็ดเลยนะครับ
สารพัดเลยครับทุกอย่างดีหมดเลย
ครับ เขาเอาเห็ดนี่มามาเป็นส่วนประกอบในการทำอาหารหมดเลย
คือวันนั้นห้าอย่างเนี่ยเป็นเมนูเห็ดทั้งหมดเลยครับ
ครับ โอ้โฮเหรอครับเออ
มันไม่น่าเชื่อเลยครับแล้วรสชาติอร่อยเหมือนเหมือนหมูเหมือนไก่ธรรมดาเลย
ครับๆใช้ได้ใช่ไหมครับ อาใช่เพราะว่าเห็ดบางชนิดกินแล้วจะรสชาติเหมือนเนื้อไก่
พี่ประสานครับผมลืมเมนูพิเศษ
ครับ ครับ
ผัดไทยครับ
ผัดไทยเหรอครับ
ผัดไทยเห็ดครับ
อ๋ออันนี้ไม่ค่อยได้เคยเห็นนะครับ
โอ้โหมันสุดยอดเลยครับถ้าฝรั่งได้ชิมได้กินแล้วจะต้องลืมผัดไทยธรรมดาไปเลย
อืม ใช่ ปกติเราจะเห็นผัดไทยกุ้งผัดไทยอะไรนี้อันนี้เป็นผัดไทยเห็ด
ไม่มีครับผัดไทยเห็ดครับ
รสชาติเป็นยังไงครับได้ชิมไหมครับ
ได้ชิมทุกอย่างเลยครับแล้วก็อิ่มมากอร่อยครับรับประกันครับคุณภาพเลยครับ
ครับ อืม ครับ
ครับผม
นี่ถ้าสนใจนี่แวะไปเยี่ยมเยียนที่นี่ได้ยังไงบ้างครับ
เขาเปิดทุกวันครับ
เปิดทุกวันเลยนะครับ
เก้าโมงถึง สิบแปดจุด ศูนย์
ครับ
ที่ไทรน้อยครับเปิดทุกวันมีกาแฟกิน
ครับ อืมอืม
อร่อยมากแล้วก็มีน้ำพุชิลๆนั่ง
อ่าครับ
ห้อยขาชมน้ำพุอะไรต่างๆได้เลยครับ
นี่ก็น่าจะเป็นอีกสถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่สนใจเรื่องเกี่ยวกับเห็ดและอาจจะไม่แน่นะครับอาจจะเป็นอาชีพได้ด้วยนะครับ
น่าไปมากเลยครับ ครับ ครับ ครับผม
เอาละครับเข้าสู่ช่วงห้องเรียนสูงวัยนะครับวันนี้เราจะสอนทำขนมครับแต่ว่าเป็นขนมจากทางใต้นะครับอ่า
อืมน่าจะเป็นขนมที่โบราณโบราณหน่อยไหมครับ
ใช่ครับเขาบอกว่าชื่อขนมกรวยอ่าเคยได้ยินไหมครับอายุ
เคยได้ยินนะขนมกลวยขนมกงขนมลาอะไรพวกเนี้ย
อืม อ๋อครับครับ
<laughs> น่าจะ
คืออายุก็คุ้นกับอาหารทางใต้อยู่แล้วใช่ไหม
พอพอคุ้นครับพอคุ้นครับ
ครับสูตรขนมหวานนี่เขาบอกถือว่าเป็นสูตรโบราณโบราณนะครับแล้ววันนี้คุณครูที่จะมาสอนเรานี่ก็ถือว่าเป็นครูรุ่นใหญ่เพราะว่าเป็นคุณยายอายุ
ครับ
แปดสิบ ปีนะครับ
แปดสิบครับ
<laughs> จะมาสอนสาธิตบอกทั้งสูตรบอกทั้งวิธีการแล้วก็กลเม็ดเคล็ดลับว่าวิธีการทำขนมกรวยนี้ทำอย่างไรบ้าง
ครับผม ครับผม
ครับเดี๋ยวไปติดตามชมกันครับ
ครับ
มาทำขนมถ้วยลูก ขนมถ้วยมันก็เยอะกว่าห้างติ่งจกกันมันดุกดิกไอ้ลูก เป็นนวลไม่เป็นห้างติ่งจก ถึงมาทำให้ลูกลั่น เล่ๆได้รู้ว่าลูกไปเป็นเหมือนปือเต้ยเล่โกนทำให้เล่โกนลูกลั่นได้ยิน น้ำตี ตึงน้ำตาล เกลือสักนิด แป้งมัน อืม อืมตึงใหญ่อ้วนนะนะ นี่ไอ้อ้วนเป็นเนี่ยลูก ตึงมันอย่างเกณฑ์ใหญ่ใจหนำกี่ด้วยนะ ตึงแปลงไหลใช้แล้วมาใช้ในตัวเนี้ยตึงเอานึ่งลูกเอาแยงกว้าง แยงกันในกว้างอย่างนึ่งในหม้อ ตึงตัวเนี่ยใหญ่แต่ไม่เล่นะ เออ อืมเสร็จแล้วลูกน้ำถ้วย ก็ไปตำกันเล่ตะลูกไปตำเล่เดี๋ยวกินเล่ <laughs> มาจูดใหญ่เป็นปลือลอยมา
เอาละครับวันนี้ลุยไม่รู้โรย Super Active หมดเวลาลงแล้วนะครับเดี๋ยวให้อายุเป็นคนปิดรายการลาคุณผู้ชมนะครับ
ได้ครับ
ครับ
ท่านใดสนใจนะครับทุกวันเสาร์อาทิตย์ตีห้าครึ่งถึงหกโมง
ครับ อืม
ตื่นเช้าๆหน่อยนะครับ
<laughs> ครับ
ไทย พี บี เอส กดช่องสาม
เลขสามนะครับ
เลขสามครับกดเลขสามครับ
ครับ แล้วถ้าดูไม่ทันแล้วครับทำยังไง
ดู YouTube ได้ครับสมัยนี้ YouTube ดูได้ตลอดเลยครับ
YouTube ได้นะครับ แนะนำวิธีการหน่อยครับเข้าไปที่ YouTube แล้วก็
ก็เข้าไปที่ YouTube แล้วก็กดนะครับคำว่า
ลุยไม่รู้โรย
ลุยไม่รู้โรย Super Active หรือลุยไม่รู้โรยก็ขึ้นแล้วครับนะครับแล้วก็
อ่า ใช่ครับก็สามารถไปชมตอนเก่าๆได้
ได้ครับชมได้เก่าๆได้ทุกตอนเลยครับ
ได้ครับ
ครับ
เอาละครับสำหรับวันนี้ผมกับคุณอายุธลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ลุยเลยลุยไปตามใจเลยหากยังไม่หมดไฟ ใจเราพากายเดินทางไป บินไปให้มันสุดฟ้าประสบการณ์เป็นแรงมุ่งไป ผ่านเวลาไปสู่จุดนั้น Let's go, let's go, let's go. ลุยรู้รอย